สายพันธุ์ดีๆครับผม น้ำเชื้อบ่แพงนะพี่น้องเด้อ ของไอ้น้องเราไอ้ไส้เราอยู่อำเภอราชสีห์เป็นบริษัทเก่านะ นี่แหละครับมีสายพันธุ์ดีๆ เมื่อกี้ไปสัมภาษณ์ไปแล้วไปอยู่บ้าน มึงคือไข่น้ำเชื้อไข่เอ้าอย่าดื้อลูก โอ้หนอกดีๆครับน้ำเชื้อบ่แพงครับผมแต่ว่าอีกประมาณเดือนกว่าบ่เกิน2 เดือนเนี่ยเราสิรีดให้อยู่ว่า สิรีดให้อยู่ครับ พี่น้องครับ สายพันธุ์ดีๆครับผม น้ำเชื้อบ่แพงราคาถูกๆครับ เดี๋ยวพี่น้องครับเด้อ เดี๋ยวผม ถ้าเล่าดีน้ำเชื้อผมสิมาเบิ่ง มึงผลิตน้ำเชื้อนะ โอ้ยปักใหญ่อ่างลางเลยพุ่นนะ สุดยอดครับสายพันธุ์ของภาคอีสานเนี่ยสูง170กว่า ใหญ่ลูก บักน้ำโชคซื้อเพิ่นน่ะซื้อน้ำโชค น้ำโชคลูกน้ำโชค เมืองคงฟาร์มเด้อครับผมจับได้ใบได้เชื่องๆครับดี บ่มีแป้วบ่มีหยังเลยครับ ผสมออกมาแต่ละตัวแดงจึงครึงแล้ววะ แดงแห้งกันนะ เอา เมืองคงฟาร์มอำเภอราชสีสลายจังหวัดศรีสะเกษ มึงจะกกหางเราอะ แข้งขาหน้าตาดีครับผม แข้งขาหน้าตาดี ผสมคุ้มโตแล้วว่าบ่ค่อยได้ออกเพราะว่าอายุ2 ปีกว่าๆแล้วนี่อายุบ่หลาย2 ปี กว่า